นี่ ที่เฮ็ดชะโดอันเนื้อตีชะโดครับปลาไหลซิ่ง
ชะโดซิ่ง
ปลาไหลซิ่งบ่แม่นชะโดซิ่ง นี่ครับเกี่ยวมันออกมากลางนี่ครับ เกี่ยวไตครับนี่ มันขึ้นไปกลางประมาณกลางๆหัว ปลาไหลตายแล้วเด้อครับนี่ นี่ครับมันขึ้นมาตรงกลางสิครับนี่ ตัวแรกครับนี่ จังซี่ก็โอเคแล้วครับนี่ ใส่ไป ตัวไต่นะครับ ตัวไต่เขาสิเกี่ยว หม้องนี้ครับหม้องทองขาวๆมันนี่ครับให้มันออกทางใต้ วัดก่อนครับวัด ให้สายมันตึงๆครับนี่ สายมันตรง นี่ครับมันก็เกี่ยว ประมาณนี้ครับ นี่ครับเกี่ยวเอียงออกไปนะครับตัวนี้เฉียง นี่ครับ นี่ครับเกี่ยวให้มันทะลุออกไปเลยครับนี่ ปึ๊บ นี่ก็ใส่แล้วก็ลองเบิ่งครับ นี่ครับมันตึงๆจังซี่ครับ ปลาไหลมันก็สิตึงครับนี่ เชือกก็ตึงเอ็นก็ตึงแล้วเรามัดเก็บอีกเทื่อนึงครับนี่ มันทะลุออกไปจังซี่ครับนี่ ทะลุออกไปเลยนี่ โอเคเดี๋ยวมัดก่อนครับมัดเก็บก่อน ยังเดี๋ยวมัดเก็บอีกเทื่อนึงแต่งอีกเทื่อนึงครับนี่ เอา เชือกนี่ครับนี่ สาย PE แต่งให้ มันตึงครับนี่ นี่ครับเราลอยเข้าไปใน หูนี่ครับ ห่วงเขาเอิ้นห่วง ก็มัด จักสองรอบไปเลยครับนี่ นี่ครับ แล้วก็มัด เดี๋ยวมัดก่อนครับ นี่ครับมัดนี่ ให้มันตึงครับ แล้วก็ตัดออก ตัดนี่ออกครับ นี่ครับ แล้วเราก็ตัดออกประมาณนี้ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเดี๋ยวผมตัดครับ
เอียนซิ่ง
ตัดนี่ก็ได้ครับ ตัดเฉียงๆครับประมาณนี้ ว่ามันกัดบางทีมันกัดถืกแถวนี้มันก็นำไปกินต่อครับนี่ ประมาณนี้ครับนี่ขอนิ้วหนึ่ง เสร็จสิ้น
เอียนซิ่ง
ภารกิจ เสร็จแล้วครับนี่เสร็จออกมาแล้วก็หน้าตามันก็จะเป็นแนวนี้นะครับนี่ ไป